สวัสดีครับ พบกับ Tiger Admin ที วี อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่าตอนนี้น่าจะอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วแหละ มีประเด็นเรื่องตัวของ Shopee ที่ผิดพลาดนะครับ แล้วดึงภาพส่วนตัว ภาพในไม่ได้ภาพส่วนตัวแต่ว่าภาพในในในตัวของมือถือเราเนี่ย เข้าไปในแอปโฟลเดอร์ที่เป็นชื่อว่า Sharing เดี๋ยวเรามาเช็คกันนะครับ ขั้นแรกนะครับให้เข้าไปที่ไปหาเป็นมันจะเป็นพวกอ่าไฟล์ File Manager ครับ ถ้าใน Android มันจะมีเป็นว่า File Manager อยู่นะครับ หรือว่าเป็นพวกแอปพลิเคชันกับตัวตัวจัดการไฟล์อะไรพวกนี้นะครับ ให้เราจิ้มเข้าไปนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ผมก็จิ้มเข้าไป และให้เป็นเลือกที่เป็นอ่าโฟลเดอร์นะครับ ตัวนี้โฟลเดอร์ที่จัดการข้อมูลภายในนะครับ ก็คือเป็น storage ภายในนะครับ ให้เราเลื่อนมา ถ้าเรามีแอป Shopee อยู่แล้วเนี่ย มันจะมีโฟลเดอร์ Shopee อยู่นะครับ เลื่อนมานะครับ ตัว S นะครับ จะมาเจอคำว่าไฟล์ตัวนี้ครับ โฟลเดอร์ Shopee ให้เราจิ้มเข้าไปนะครับ ให้เรามาเลือกคำว่า Sharing ตัวนี้นะครับ ไฟล์ อ่า เสร็จแล้วเนี่ย เห็นไหม มันมีคำว่า no mark อยู่นะครับ แล้วตามด้วยตัวเนี้ยเมื่อกี้ผมได้ดูของแบแบไตนะครับ มันจะมีตัวนี้มาเลยนะครับ ตัวนี้ผมยังไม่ได้อัปเดต ทาง Shopee บอกว่าถ้าอัปเดตเรียบร้อยปุ๊บเนี่ย ตรงนี้จะหายไปนะครับ อัปเดตแอปพลิเคชัน Shopee นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหายไม่หายนะครับ เดี๋ยวเรามาเข้ามาดูว่าคืออะไรนะครับ มันคือรูปนะครับ รูปนะครับ เป็นเป็นรูป capture นะตัวนี้ เป็นรูป capture หน้าหน้าจอไม่ใช่รูปถ่ายของผมนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาไปดูกันว่าถ้าเราอัปเดตแอป Shopee แล้วนะครับ มันจะหายไหมเราเราเข้าไปอัปเดตใน Play Store นะครับ พิมพ์ว่า Shopee อ่า นี่ครับ มันขึ้นมาให้อัปเดตแล้ว เดี๋ยวเราอัปเดตไปพร้อมกันเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดช็อปแอป Shopee นะครับ เสร็จแล้วเรามาเช็คนะครับ เหมือนเดิมที่ File Manager เราเคลียร์ File Manager ออกไปก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ จิ้มเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เลือกเป็น Storage ภายในก็คือที่จัดเก็บภายในนะครับ มาหาคำว่าโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Shopee นะครับ จิ้มเข้าไป อ่า เห็นไหม ตัวของโฟลเดอร์ที่เป็นโฟลเดอร์แชร์หายไปหมดเลยนะครับ โอเค นั่นแสดงว่า Shopee ทำการอัปเดตแอปพลิเคชันปุ๊บแล้วตัวนั้นหายนะครับ ในส่วนของไฟล์ที่เป็นไฟล์ Sharing นะครับ รูปเมื่อกี้ที่ผมเปิดให้ดูก็หายไปด้วยนะครับ โอเค อันนี้เป็น อ่า Shopee ก็ได้อัปเดต แล้วก็ทำการจัดการให้เรียบร้อยนะครับ มันก็ทำการหายไปนะครับ โอเคนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง Admin ที วี ด้วยนะครับ สวัสดีครับ